เจ้าภาพในการจับกุมเนี่ยการใช้กำลังหลักเป็นเป็นตำรวจแต่ฝ่ายปกครองเรานี่ก็กับทหารเนี่ยก็ใช้กำลังเข้าไปสนับสนุนตามแผนปฏิบัติการในในแต่ละครั้งแล้วขณะนี้ในขณะที่ผมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านขณะนี้ลงไปครบทุกเอ่อเกือบเกือบครบทุกทุกอำเภอแล้วมีเรื่องหนึ่งที่ผมเน้นย้ำกำนันผู้ใหญ่บ้านในฐานะที่กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองเขามีหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามเหมือนกับตำรวจนะครับแล้วก็อยู่นัมเบอร์วันนะครับก็นำเรียนให้ทราบ
รวมคนท่านท่านรองกรณีพฤติกรรมของตำรวจที่
พอแต่บอกว่าไม่ไม่ทันไรครับ ถ้าไม่ไม่ทันไรก็ ทุกอย่าง
เรื่องนี้ท่านบอกทราบแล้ว ว่า
เอา
ได้แล้ว ยังว่างานเราเราไม่ยิ้มเลย ยิ้มหน่อย โอเค ค้างไว้ครับค้างไว้ ผู้การหยิบหยิบอาวุธปืนมาถือมานะครับเพราะว่า
ไม่ต้องยิงนะ
ยิงนะ
ยิบเฉยๆอย่ายิงนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวลายลายนิ้วมือมัน
ไม่ได้ไม่ได้
ลายนิ้วมือ
ควรให้ทำงานในหน้าที่นี้อีกต่อไปหรือไม่เมื่อก่อนไม่มีแต่เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นกรณีที่เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับผู้บังคับการทุกจังหวัดเนี่ยมันก็จะต้องมี ความเห็นเสนอถ้ามีความเห็นเสนอเราเนี่ย ผมคุมทั้งหมดเนี่ย รู้ๆกันอยู่ ไม่ผ่านแน่
แล้วเราจะแก้ความลับยังไงครับเพราะว่าที่ผ่านมาเที่ยว
หมอรางวัลนี้ใคร หมอจะรับหรือ
เดี๋ยวไปเก็บภาพตอนตอนก็คุมตัวนะ
รับแทนแล้วก็ไปให้ลูกน้องเดี๋ยวให้ผู้ว่ามอบ
จังหวัดเร่ง สืบสวนปราบปราม ทำให้จังหวัดตรัง ซึ่งผมเข้าใจเรื่องการค้ายาเสพติดดี ได้กำชับสามอำเภอหลักให้ทำการสืบสวนและผลก็ปรากฏก็เรามีการกำชับไปที่สามอำเภอหลักก็คือทั้งเมืองทั้งกันตังทั้งห้วยยอด ที่จะไปดูในรายละเอียด เครือข่ายยาเสพติดที่เข้ามาในพื้นที่ และก็ปรากฏว่าสำหรับเมืองตรังนะครับก็ชุดยาเสพติดของเมืองตรังได้ทำการสืบสวน ในคดีนี้ก็ปรากฏว่าเราได้ขบวนการค้ายาเสพติดซึ่ง ผ่านมาในขบวนการลักษณะที่ผ่าน คนที่ มาทางเหนือหรือทางอีสานซึ่งขณะนี้
เอา
เขา ดำเนินการมานานแค่ไหนแล้วคะครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่
เชื่อว่าครั้งนี้น่าจะหกเจ็ดครั้งนะ ยาใส่กระเป๋ากลับมาที่ตรังเพื่อที่จะได้กระจายไปในพื้นที่
ของนายก
อ๋อ
ในพื้นที่ที่เพิ่งถูกจับกุมที่ตรังเราจับไป
ส่วนกลางเข้ามาทำก็คงจะให้ให้เขาทำให้สิ้นสุดก่อนแล้วกันเพราะมันมีกฎหมายที่สามารถที่จะไปดำเนินการต่อได้ส่วนกลางเขาเข้ามาทำนะครับไอ้ไอ้ตรงนั้นขออนุญาตอย่าเอาไปอย่าเพิ่งเอาไปลงนะครับ
แล้วและอย่างกรณีที่เรามันเป็นจุดพักหรือจุดกระจายจุดจุดกระจายยาก็ตามเนี่ยนะคะก็ถือว่ามันก็เยอะนะในห่วงเวลาเนี่ยสองสามวันนี้มันได้ตั้งเยอะนะอย่างเนี้ยทางจังหวัดเนี่ยอาจจะจะรู้สึกกังวลไหมคะหรือว่ามันแนวโน้มมันจะเป็นยังไงคะแล้วเราแล้วเราจะตั้งรับยังไงคะ
เขากำลัง เอ่อผมท่านผอ.ปปส.มาพบผมเมื่อวานซืนนี้ เราคุยกันเพื่อกำหนดแนวทางในการ ดำเนินการพัฒนา ก็เชื่อว่าน่าจะประมาณนี้ห้าสิบมัดขึ้น error ยี่สิบมัดห้าสิบมัดร้อยมัด